ดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาจะให้ตกแต่งคัพเค้กหรือว่าให้ทำคัพเค้กนะคะ นั้นเราลองเข้าไปดูกันเลยนะคะ เข้าไปตรงที่เขาเขียนว่าคัพเค้กนะคะ เขาก็จะเป็นหน้าจอดำๆมันจะเชื่อมต่อไหมคะเดี๋ยวก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะนี่ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะคะ นี่อ่านว่าคัพเค้กหรือเปล่าคะ เข้าไปเลย เดี๋ยวขอออกก่อนนะคะ เข้าเลยเขาก็จะเป็น เดี๋ยวเอาอัน นี้ละกัน นะคะนี่ใส่ไปเลย ก็ไม่ค่อยเข้าตาดูสักเท่าไหร่ นี่อันไหนอันนี้นี่ได้แล้ว อันนี้ช้อนนี้ ก็อันนี้เลยแล้วก็คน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 เลยนะคะ นี่ดูก็คนแล้วนี่สนุกก็สนุกเหมือนกันนะคะ ไปเลย นี่ก็เทลงไปแล้ว ก็เทหมดเลย แค่แต่ แล้วเราก็ไป โอเค นี่ โอเค โอเคกดตรงตามลูกศรเลยเอากดไม่ออก ไปไม่ไปไม่ไปนี่น่าก็น่ากินมากเลยทีเดียว นี่น่ากินไหมคะ แล้วก็ไปต่อ นี่แล้วก็แต่งวิปครีมตามใจชอบเลย ลอง ทุกคนว่าไหนน่ารัก ดูเลือกไม่ถูกเลย ขอลองนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไงคะ กดยังไงอะเฮ้ยทำไง เฮ้ยทุกคน นี่ทอดเลยเลย ทำไงทำไง เอาอีกเหลืออีกนิดนึงอ๋อเฮ้ย นี่ก็ ตกแต่ง เอาไหนดีคะ เดี๋ยวขออันนี้ ทำเป็น เลือกอันไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ตามชอบเลย จะมี วางตรงไหนก็ได้เลยนะคะแล้วแต่ ก็สนุกมากเลย นี่สวย น่าทานนี่อันนี้อะไรเอ่ย เราแต่เลยว่าเรา เอาอย่างนี้ เอาอีกเอาอีกนี่ ก็มีเต็ม น่าทานมาก นี่ แล้วแต่เลยนะคะว่าจะวางแบบ นะคะ มีพวกรูปปั้นน้ำตาลด้วย ที่อันนี้ก็สวยเนาะ ตกแต่งข้างๆแล้วกันนะคะ มีพวก มิกกี้เมาส์ด้วย อยากได้อันไหนก็วางไปตามใจชอบเลย นะคะ นี่อันนี้ก็เหมือนมัชเมลโล่มาก แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยสีชมพูน่ารักมุ้งมิ้งมาก อันนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่ก็สวยไหมไม่สวยดูไม่ค่อยชอบ อันนี้ล่ะคะ มันก็เขียวเกิน นี่ ก็สวยอยู่ โอ้ไม่รู้ได้ไหมอ่ะ ไปเลย นี่มีแมวอีกแล้ว ไม่ผ่านดิว เอานี่ นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบดิวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของดิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย